สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้เราจะมาแข่งขันไดโนเสาร์แข่งกันนะคะ เรามาดูใกล้ๆดีกว่า เริ่มจากคู่แรกกันไปเลย นอนรอก่อนนะ นี่เลยคู่แรกของเราเอาหลบๆให้เพื่อนแข่งก่อนนะ วันนี้เราแข่งสี่คู่นะคะ เดี๋ยวเรามา อ้าว นี่มาแล้วคู่แรก โว้ย โดนโดน นี่ คู่แรกมาแล้วนะคะ นี่ โอ้โหยเจ้าตัวสีเขียวแก่เขียวขี้ม้าแซงมาแล้วอู้สู้ๆหน่อยสิ ว้าว เหมือนเราจะรู้เลยนะคะว่าตัวไหนจะชนะ อืม โอเค นี่ตัวนี้เป็น the winner ของเรานะคะอ๋อได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เดินแล้วนะโอเค นี่ผู้ชนะของเราคู่แรกก็คือพี่ไดโนเสาร์ตัวสีเขียวขี้ม้านะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดคู่ต่อไปเลยดีกว่า โอ้โห นี่มันไดโนเสาร์หรือมังกรเนี่ย อ้าวนอนรอก่อนนะคะ นี่แข่งกับไดโนเสาร์หน้าเหมือนอูฐนี่ เริ่มกันเลยทีเดียว โอ้โห แอบแวะหาเพื่อนด้วย มาเลยมาเลย พี่ไดโนเสาร์หน้าเหมือนอูฐ อุ้ย เจอเจ้าสีแดงเข้าไปโอ้โห นี่ผู้ชนะของเรา ฮู้ฮู้โอ้โห ทีมฝั่งสีเอ่อ ขวามือของเรา โอ้โห พี่ไดไดโนเสาร์หน้าเหมือนอูฐไม่ไหวแล้วนะ แพ้อีกแล้วนะ ฝั่งขวามือของเรานำไปก่อนเลยนะคะ สองศูนย์ มาถึงคู่ที่สามกันเลยดีกว่า อืม อ้าวไปเลย มาเลยมาเลยนี่สูสีกันหน่อยเลยนี่ ตัวไหนจะเป็นฝ่ายชนะเร็วๆพี่สีฟ้าของเราต้องได้หนึ่งคะแนนบ้างแล้วนะเพราะฝั่ง ขวามือนำไปแล้วสองศูนย์ ใครถึงเพื่อนก่อนนะคะ คนนั้นเป็นผู้ชนะ ตัว โอ้โห รู้แล้วนี่พี่ไดโนเสาร์ตัวสีฟ้าเป็นผู้ชนะนะคะ นี่ รอตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามา แข่งคู่สุดท้ายแล้วนั่นก็คือคู่ที่สี่ของเรา อ่าเริ่มเลย นี่คู่ที่สี่ตอนนี้ฝั่งขวามือนำไปก่อนแล้วนะคะสองต่อหนึ่ง เร็วๆพี่ไดโนเสาร์สองหัว เร็วๆหรือจะเป็นฝั่งไดโนเสาร์สีส้มจะเป็นผู้ชนะ อุ้ยเกิดอะไรขึ้นกับพี่ไดโนเสาร์สองหัว โอ้โห เราได้ผู้ชนะแล้วนะคะนั่นก็คือเจ้าไดโนเสาร์คอยาวสีส้ม วู้ฮู้ โอเคน้องๆว้ายเป็น เกิดอะไรขึ้น โอ้ยมาตายตอนจบแล้ว ผลสรุปก็คือ แก๊งนี้นะคะชนะไปสามต่อหนึ่ง โอเคน้องๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย